หากมองฉันไม่ถึงหัวใจ เธอจะ
แจ้งสองศูนย์พบรถเกิดเหตุวสี่สิบ แจ้งสองศูนย์พบรถเกิดเหตุวสี่สิบ
ฮะ เจอแก้วแล้วเหรอครับ
แล้วพวกเขาอยู่ที่ไหนครับ
ทางเราแจ้งมาว่าพบรถของคุณวิกันดาและคุณแก้วตา เกิดอุบัติเหตุอยู่บนถนนข้างหน้านี้ครับ
ฮะอุบัติเหตุ แล้วเขาเป็นอะไรมากป่ะครับ แก้ว
เฮ้ยคุณวิคุณวิครับ
แก้ว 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 แก้วอย่าเป็นอะไรนะแก้ว แก้วพี่ขอร้องนะแก้วอย่าเป็นอะไร
คุณวิครับ
แก้ว แก้วอย่าเป็นอะไรนะ พี่ไม่ยอมนะแก้ว
คุณวิต้องอดทนนะ คุณวิต้องผ่านให้ได้ ผมรู้ว่าคุณวิทำได้คุณวิครับ คุณวิครับ
แก้ว จะเป็นอะไรนะ ขอร้องนะแก้ว แก้วต้องฟื้นขึ้นมานะพี่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ พี่ขอร้อง แก้วฟื้นขึ้นมาหน่อยสิ แก้วตายไม่ได้นะแก้วเข้าใจไหม แก้วได้ยินพี่ไหม แก้ว แก้ว ทำไม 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 ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้
คุณ ใจเย็นก่อน เชื่อผมสิ
แก้ว
วันชัย วันชัย
แก้ว
วันชัย
พี่ทนไม่ได้แก้ว
ใจเย็นก่อน
แก้ว แก้ว
ใจเย็น
ใจเย็นก่อนนะแก้ว ทำไมมันเป็นแบบนี้
วันชัย
ทำอะไรไม่ได้
เชื่อผม ว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ไม่ ไม่ ทำไมต้องเป็นแบบนี้
เตรียมปั๊มหัวใจ
ค่ะ นี่ค่ะคุณหมอ
หนึ่งสองสามเคลียร์ หนึ่งสองสามเคลียร์
เตรียมเครื่องปั๊มหัวใจเร็ว หนึ่งสองสามเคลียร์ หนึ่งสองสามเคลียร์
คุณหนูของป้า เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ ขออย่าให้เป็นอะไรเลยนะ
คุณป้าปีบค่ะคุณผู้หญิงต้องไม่เป็นอะไรค่ะคราวที่แล้วคุณผู้หญิงไม่เป็นอะไรคราวนี้ก็ต้องไม่เป็นอะไรค่ะ
โอ้คุณหนู
แก้ว แก้วต้องไม่เป็นอะไรนะ พี่ขอร้องนะ
นี่ใจเย็นนะชัยแก้วตาต้องไม่เป็นอะไรหรอกเชื่อฉันสิ
ครับพี่
วันชัยเอ้ย กินอะไรหน่อยเหอะเธอยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเอานี่มา
ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เอาครับ
คุณหมอก็เหมือนกันนะคะทานอะไรหน่อยไหมคะมีหลายอย่าง
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ พวกคุณทานอะไรครับ
ในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริงสักทีฉันได้มันมาแล้วฉันได้มันมาแล้ว
แจ้งศูนย์สอง พบรถยนต์กระบะสีดำของคนร้ายหมายเลขทะเบียนดอชดาลอลิงเก้าแปดหกเก้ากรุงเทพมหานคร เปลี่ยน ไปดับ เร็วไป เฮ้ยตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจนั่นสิคุณนึกว่าโรงพยาบาลหรือไง
เร็วสิเร็วสิ